ครับสำหรับโรคที่เราเจอบ่อยอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือโรคต้อกระจกครับซึ่งโรคต้อกระจกเนี่ยเป็นโรคซึ่งมากับความเสื่อมนะครับจริงๆต้อกระจกสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ว่าวัยที่เราเจอต้อกระจกมากที่สุดเนี่ยก็คือในวัยผู้สูงอายุนะครับซึ่งอาการเริ่มแรกของต้อกระจกเนี่ยอาจจะถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเพราะว่าบางทีตามัวสองข้างแล้วคนไข้ไม่ทราบว่าเรากำลังตามัวอยู่นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปคนไข้ต้อกระจกเนี่ยก็จะมีอาการตามัวนะครับโดยที่อาการมัวเนี่ยจะเป็นลักษณะมัวทั่วๆไปบางคนเนี่ยสังเกตว่าเวลาออกแดดฮะตาจะมัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าต้อกระจกเนี่ยอาจจะทำการกระจายแสงทำให้ตาพร่ามัวมากขึ้นได้นะครับต้อกระจกที่ตามัวเนี่ยจะไม่มีอาการอย่างอื่นเลยจะไม่ปวดนะครับจะไม่มีอาการแสบเจ็บอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็จะมีแค่ว่ามีอาการตามัวเท่านั้นแล้วก็มัวทีละน้อยๆนะครับซึ่ง มีคนไข้บางส่วนฮะนะครับมีอาการต้อกระจกสุกในข้างหนึ่ง แล้วก็คนไข้ก็ใช้ตาอยู่แค่ข้างเดียวก็เลยไม่ได้สังเกตว่าตาหนึ่งมองไม่เห็นไปวันดีคืนดีลองปิดตาข้างที่ดีแล้วพบว่าตามัวเฉียบพลันก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งนี้เนี่ยเราเจอไม่บ่อยนักนะครับคราวนี้โรคต้อกระจกนอกจากจะมีอาการตามัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้ต้อกระจกเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นานนะครับก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการเป็นต้อกระจกที่สุกนะครับเพราะว่าแทรกซ้อนของการเกิดต้อกระจกสุกเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือโรคต้อหินนะครับที่ว่ามีต้อหินแทรกซ้อนจากการเป็นต้อกระจกเนี่ยก็จะมีอาการตามัวนะครับปวดตาตาแดงนะครับแล้วก็อาจจะเป็นมากจนถึงเรียกว่าคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะได้ซึ่งนี้เป็นภาวะต้อหินเฉียบพลันที่เกิดจากต้อกระจกสุกนะครับแต่ว่าปัจจุบันเราเจอน้อยละเนื่องจากว่ามีการผ่าตัดรักษาต้อกระจกเนี่ยเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นต้อกระจกฮะถ้าเป็นน้อยก็มัวน้อยถ้าเป็นมากก็มัวมากนะครับในบางคนฮะถึงแม้ว่าจะมัวไม่มากนะแต่ว่ารบกวนชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับเช่นไม่สามารถขับรถได้หรือว่ารู้สึกว่าเวลาออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยตามัวจนใช้ชีวิตปกติไม่ได้ถ้านี้เนี่ยเป็นข้อบ่งชี้ของการรักษาต้อกระจกนะครับการรักษาต้อกระจกเนี่ยมีหลายวิธีฮะนะครับเริ่มตั้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้อยๆเราอาจจะแค่ใส่แว่นนะครับเพื่อทำให้มองเห็นดีขึ้นถ้าเป็นมากขึ้นครับและยังไม่อยากผ่าตัดเนี่ยเราสามารถจะรอไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัวจะรบกวนชีวิตประจำวันเนี่ยก็แนะนำให้ทำการผ่าตัด